พระชุดนี้มาตรวจสอบกับ
มี
อาจารย์บอยศรีโคปานอมูเลตนะครับที่ตั้งอยู่
สำรอง มันไม่ไม่ น่าจะไม่มี
หน้าเทิดละซอยเทิดราชันเจ็ดนะครับ
สวัสดีครับช่องคุณลำไยพระสมเด็จนะครับ
ดอนเมืองนะครับ
มีแต่มีเสียบ
นี่คือ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือกำปั่นพระนะครับ
นี่นะครับ เป็น อันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จ
เดี๋ยวเราจะมาชมการตรวจพระของอาจารย์บอยนะครับ
ที่ ช่างเอสเอามาตรวจนะครับ กับอาจารย์บอยนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าพระชุดนี้
เทิดราชันซอยเจ็ดนะครับ
เก่าเก๊แท้ยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งอาจารย์อาจารย์ช่างเอสบอกว่าได้มาก่อนที่อาจารย์ไพศาลพูด ถึงเอากล้ามาโชว์นะครับนะส่งรูปให้พี่ด้วย นี่นะครับ คลิปผมกับอาจารย์บอย หรือใครๆ ในประเทศนี้นะครับ บอกตรงๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกเสียงโทรศัพท์เข้าบางบ้างนะครับ คือต้องขออภัยนะครับ เป็นเรื่องของเขานะครับ ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ สวัสดีครับช่างเอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับด้วยครับ
คือมาแต่ละครั้งนะครับ ถ้าใครมาหาผมนะอัดสองคลิปนี้ไม่ต้องมานะครับ ถ้ามาหาอาจารย์บอยอัดสองคลิปก็ไม่ต้องมานะครับ มันต้องห้าหกคลิป วันนี้เราอัดไปเจ็ดแปดคลิปนะครับ แล้วก็ทยอยทยอยออก เพื่อต้นทุนในการเดินทางมานะครับ ผมเดินทางไปหาช่างเอสหมดค่าน้ำมันเหมือนกันช่างเอสมาหาที่นี่ ถ้าไม่มีธุระก็หมดค่าน้ำมันอีกเหมือนกัน
<laughs>
อาจารย์บอยก็เหมือนกันครับ ถ้าถ้าถ้าไปที่อื่นไกล ก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางต้องสำคัญในการทำคลิป ช่างเอส วันวันนี้เอาพระมากี่ชุดนะทั้งหมด
ประมาณเจ็ดชุดแปดชุด
ประมาณเจ็ดแปดชุด แต่อาจารย์บอกว่าถ้าเจ็ดแปดชุด แยกย่อยนี้ได้เป็นสิบกว่าชุด
ได้เป็นสิบกว่าชุดถ้าถ้าแยกจริงๆนะถ้าไม่ถ้าเราไม่รวมเลยนะครับ
อ่ะ อันนี้เราทำแบบสรุปสรุปนะครับ
เราพยายาม
เพื่อที่จะรวมให้
รวมให้ให้น้อยที่สุดไม่งั้น
จริงๆแล้วแต่ละองค์นี้มีเรื่องเล่าหมด
เอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถ้าเราทำจริงๆตีห้าก็ยังไม่เสร็จ
ครับ
ตีห้าก็ยังไม่เสร็จเพราะว่ามันแยกย่อยอีกมันแยกย่อยได้อีก
เพราะ เฮ้ยช่างเอสทำไม พูดถามตรงๆนะครับ เหมือนที่ผมถามพี่ใหญ่ชินบัญชร หรือถามคนอื่น ช่างมีโรงงานป่ะ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีรับราชการจะไปทำโรงงานยังไงเนาะ
ถ้าทำโรงงานทำปะใหม่สบายใจกว่าเยอะ
ครับ
นี่นะช่างเอสได้มีพระเยอะขนาดไหนถามจริง
ของตกทอดมาก็ อ่า อ่า อากงเหล่ากงเขาเอ่อค้าขายสังฆภัณฑ์
ครับ
ก็เกี่ยวกับพวก อ่าศรัทธา
ครับ
พวก อ่าขาย อ่าสังฆภัณฑ์ต่างๆนะ ก็ที่นี่ก็เก็บมาสามสี่สิบห้าสิบปี
ครับ ครับ
ก็ตกทอดมา
ครับ ก็อันไหนที่มีค่าเขาก็จะใส่กำปั่น
ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเราเรามั่นใจเราสังเกตดูว่าถ้าอยู่ในกำปั่นเนี่ยมันต้อง
หรือ เราสังเกตดู พิเศษ
พิเศษ
พิเศษกว่าอยู่ในปี๊บหน่อไม้
อยู่ใน
ครับผม
อยู่ใน
เฮ้ยพระหักเยอะไหมช่างเอส
อะไรนั่น ก็เสียเยอะครับเพราะว่าข้างล่างนี่จะหัก
ข้างล่างจะหัก
จะหักลงล่างๆองค์ล่างๆก็เก็บไว้อ่าอ่ามีในที่ทำพระก็มอบเป็นมวลสารเข้าไป
หักเอาไปไว้ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขอนะครับไปทำพระ
ครับเป็นมวลสาร
ที่มีมีพระเนื้อสมเด็จอาจารย์บอยเจอคนที่มีพระเยอะๆแบบอ่าช่างเอสเยอะไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะ
อันนี้เยอะทั้งจำนวนและก็
เยอะทั้งจำนวนและทั้งพิมพ์ด้วย
พิมพ์ และมวลสารอีก
เออมวลสารเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเนื้อหาพระ
ครับ
เนื้อหาพระก็คือเนื้อหาพระในแต่ละพิมพ์แต่ละทรงเนี่ยก็จะแยกย่อยออกไปอีก
ครับ
เพราะว่าในแล้วจะบอกว่าเจอไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับในเจอในลักษณะแบบนี้
ครับ ครับ
แสดงว่าคนเก็บอ่ะเขาค่อนข้างที่จะมีความละเอียดในการเก็บดูสวยดูเนื้อหาสวยแล้วก็เก็บแยกแยะให้
ครับ
ให้ให้หลากหลายไม่ได้ไม่ได้เก็บเป็นเป็นหน้าเดียวทั้งคืบ
คนเก็บคนเก็บมีเรื่องอะไรไม่ได้เก็บแบบมั่วๆวางๆอันนี้ถือว่าเก็บดี
อ่า เก็บแบบมีเขาเรียกว่าอาจจะมีรูปแบบหรือว่ามีการศึกษาพอสมควรที่จะเก็บ
ครับ เขาเป็นเซียนพระหรือทำแผงพระไหม
ไม่มี
ไม่มีใครประกอบอาชีพนี้
ครับ
ที่บ้าน
ไม่ครับไม่มี
ช่างเอสก็ไม่ได้เป็น
ครับ
รับราชการอยู่นะครับ ช่างเอสตอนมีพระเยอะๆเนี่ยแรกๆเนี่ยที่ได้มาใหม่ๆไม่กล้าเปิดเปิด
ไม่ไม่ได้สนใจตัวนี้เนาะจนจนจนกงเสียแล้วก็ได้รับมาแล้วก็อ่า
จน ไอ้พระพระชุดนี้แบ่งออกเป็นกี่กอง
อ่า
ตอนอากงเสียเนี่ย
ก็อยู่อยู่ในหีบ
ไม่แบ่งออกเป็นเจ้าเจ้าของกี่คนหรือมาช่างเอสเอามาหมดเลย
เขา ไม่มีใครสนใจไม่ตรงๆมา
โอ้ โหไม่มีใครสนใจ
ไม่มีใครสนใจ
เขาสนใจทรัพย์สินอื่นแทน
ทรัพย์สินอื่น
อ๋อนี่พระนี่เอาไปเป็นภาระ
ไปเป็นภาระหนัก
<laughs> นี่ช่างเอส
แล้วที่นี่ก็มีแต่ปลอมปลอมสมัยที่นั่นเขาบอกพระปลอมไปให้ใครดูกับปลอม
อ่ะ เขา ไปให้ใครดูก็ปลอมเขาเลยไม่เอา
ครับ เขาเลยไม่เอาไม่สนใจ
แล้วช่างเอสทำไมไม่เอายังเอาอยู่
ก็มันเป็นของเพื่อนเก็บไว้เนาะ
ครับ
ของเหมือนกับของเราต้องรับภาระต่อ
ครับ
เป็นมรดก
ครับ
อืมแต่ตอนนี้ก็มีมีแต่อยากได้คืนอยู่เหมือนกัน
ครับ <laughs> เขาอยากได้คืนเหมือนกัน
เขาก็อยากได้
ก็ก็ปลอมจะมาทำไม
ตอนนี้เขาบอกว่าผมขอ
มันแท้แล้ว
มันแท้แล้วตอนนี้
<laughs> คือนี่อันนี้เอาเอาไปขึ้นเซียนห้างก็โดนเหมือนกันเนี่ยปลอม
เออ โอ้ยปลอมไม่มีใครนั่นเนี่ยยิ่งสีเขียวยิ่งสีปุ๊บนี่จบเลย
สีเขียวสีดำสีเขียวสีฟ้าเนี่ย
ครับจบเลยจบเลยเห็นปุ๊บ
จบเลย อาจารย์อาจารย์บอยทำไมถึงบอกเขาตีจบเลยจบโดยไม่ต้องเข้าร้านเลย
คือเขาไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะครับไม่ คือการเล่นพระเนี่ยเราต้องศึกษาข้อมูลเป็นหลัก
ไม่ไม่ไม่มีความรู้เรื่องพระอย่าเล่นพระนะครับ คุณจะโดนเซียนต้ม
อ่าจะโดนเออคือจะโดนตีก่อนว่าไม่ใช่มันผิดเนื้อผิดเนื้อผิดพิมพ์
อ่า ครับ ครับ
แต่ถึงว่าจะต้มหรือไม่ต้มก็อีกเรื่องนึงนะครับอยู่ที่ว่าเราเราจะหลงไปในทิศทางของเขาที่เขาชักชวนหรือเปล่า
หลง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 ไฟที่เขาก่อสุมไว้หรือเปล่า
อ่าใช่หรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างเนื้อหาพระเนี่ยมันเนื้อหาที่ที่มันอ่าเหมือนที่เราเห็นกันเนี่ยมันหลากหลาย
ครับ ครับผม
ส่วนพิมพ์ทรงนั้นอ่ะยิ่งยิ่งยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมยิ่งมากขึ้น
ครับ
ยิ่งยิ่งหน้านี้นะท่านนายเทพหน้าหน้านี้นะ
มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ปลอมเลยเขาเขาจะเอาครับเขาจะเอาหน้าเสียมเสียมแบบ
พระพระหน้านี้
เป็นเหลี่ยมอะครับหน้าเป็นเหลี่ยมเขาเรียกว่าเอาชอบหน้าเหลี่ยมไม่ชอบหน้ากลม
<laughs> เป็นเหลี่ยม ถ้าเห็นหน้าแบบนี้ก็ผิด
โอ้ยหน้าแบบนี้ผิดเลย
ผิดเลย
สบายสำหรับคนสะสม
ครับ
ซึ่งในรูปลักษณ์ของพระน่ะเราดูแต่พิมพ์ทรงอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าลักษณะของพิมพ์ทรงต่างๆเนี่ยในกล่องนี้ในในกล่องนี้ทั้งหมดอ่ะก็ยังไม่เหมือนกันเลยสักองค์
ครับ ครับ
ไม่เหมือนกันสักองค์แล้วเราจะไปชี้เอาเฉพาะตำหนิที่เราต้องการอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มที่ศึกษาหาความรู้มาศึกษามาในทิศทางไหนอ่านตำราเล่มไหนมาก็ลงตำราเล่มนั้นนะคือต้องเป็นหน้าอย่างนี้เป็นพิมพ์อย่างนี้ถึงจะถูกแต่จริงๆการศึกษาพระเนี่ยเราใช้วิทยาศาสตร์ในการช่วยสรุปเนี่ยมันมันง่ายกว่าที่เราจะใช้รูปแบบของตัวหนังสือตัวหนังสือถ้าเราจะต้องไปรวบรวมตัวหนังสือมากแค่ไหนเพื่อเพื่อดูว่าความแท้อยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับมันไม่เหมือนกับเนื้อหาเราศึกษาในเนื้อพระอย่างของช่างเอสเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความได้เปรียบเพราะมีเนื้อพระเยอะกว่าคนอื่นเขา
ครับ ครับ
มีเนื้อพระเยอะกว่าคนอื่นเขาแม้กระทั่งเนื้อพิมพ์ทรงต่างๆก็เยอะกว่าคนอื่นเขา
ครับ
เราสามารถบูรณาการศึกษาพระด้วยการใช้วิทยาศาสตร์เพื่อในเชิงเปรียบเทียบว่าพระที่มีอายุกับพระเก่าพระใหม่เนี่ยเปรียบเทียบกันง่ายๆระหว่างพระกฐินพระป่ากับพระที่มีการสร้างมาตั้งแต่ในยุคโบราณมันจะสามารถแยกแยะอายุได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
เหมือนกับเราใช้กล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราดูตรงไหนบางคนถามว่าเราไปดูตรงไหนว่าความมีอายุเกิดขึ้นจากตรงไหนก็คือการดูผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าแคลไซต์ที่เกิดขึ้นในเนื้อพระพวกนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันความมีอายุของเขา
อาจารย์บอยไอไอสิบเอ็กซ์มันส่องหาผลึกไหม
สิบ เอ็กซ์ นะครับเราเราไม่สามารถเห็นผลึกของเขาได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถอยเอาขนาดสามร้อยให้ดูก่อนนิดหนึ่ง
สามร้อยยังมองไม่ออก
สามร้อยอ่ะผมถามทุกท่านในที่นี้นะครับว่าเราสามารถแยกได้ไหมว่าตัวนี้เป็นผลึกแคลไซต์
ครับ
นะครับลักษณะพวกนี้เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นทางกายภาพเราเห็นในเนื้อหาของกายภาพของพระว่ามีการเหี่ยวย่นเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีการเหี่ยวย่นมีการยุบตัวต่างๆเท่านั้นนะครับเราจะไม่สามารถมองเห็นว่าสิ่งนี้เป็นแคลไซต์หรือไม่หรือว่าเป็นแคลหรือไม่ใช่แคลไซต์
ครับ
นะครับ การเรียบหรือการเป็นแผ่นเรียบตึงต่างๆ เกิดจากองค์พระนั้นไปเกิดการสัมผัส หรือว่าการกดทับ
ครับ
ในสัดส่วนของการเขาเรียกว่าการปนเปื้อน การปนเปื้อน
เซียนเซียนเรียกคาบคาบแป้ง เรียกแบบนี้เพราะเพราะว่ามันมองมันมองเป็นแบบนั้น
อ่าครับไม่ว่ากัน คือก็ไม่ผิดนะครับ
มองได้แค่แป้ง
มองมองได้แค่เป็นแบบแป้ง
มองว่ามองถ้าเรามองอย่างเงี้ยถ้าเรามองแบบอ่าไม่ไม่ได้มีอคติกับใครเลยนะครับ
ครับ
ไม่มีอคติกับใครเลย เราก็จะเห็นมันคราบขาวๆนี่ถ้าเราจินตนาการหรือฟังตามคำพูดเขาก็คือคราบแป้งแป้งรองพิมพ์แป้งรองลงพิมพ์
แป้งรอยพิมพ์ แต่
แต่
<laughs> เขาเขามีความรู้แค่นั้น
ไม่ไม่ครับคือเราเขาเห็นแค่นั้น
เขาเห็นแค่นั้น
เขาเห็นแค่นั้นนะครับ ความรู้ทุกคนสามารถแตกแยกได้แต่คือเขาเห็นแค่นั้น เขาก็วิเคราะห์ตามที่เขาเห็น ก็เหมือนที่เราเนี่ยเราเห็นเนี่ยเราเห็นตรงนี้เรายังไม่สามารถบอกได้ว่า ไอ้คราบขาวๆนี่คือคราบของอะไร
ครับ
อ่าอาจจะเป็นคราบหินปูนอ่ะน้ำปูนที่มันเดือดขึ้นมาก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคราบน้ำปูนที่เดือดขึ้นมาก็ได้
อืม ถ้าถ้าสิบเอ็กยิ่งแล้วเลย
สิบเอ็ดเองจบแล้วครับ จบเลย จบข่าว
คนที่คนที่มาปามาสพันหกร้อยเอ็กนะครับ คุณขยายคุณขยายสิบเท่าเนี่ย คุณก็ใช้วิทยาศาสตร์แล้ว
ครับ
ถ้าคุณเจ๋งจริงนะ ต้องวาง สิบเอ็ก เลย ใช้ตาเปล่าเลย อุปกรณ์เขาช่วยให้เรา
<laughs>
ผิดพลาดน้อยลง
ครับผิดพลาดน้อยลง
เนี่ยก็นี่นี่เราสามร้อยเรายังสรุปยากเลยเรายังสรุปยากเลยนะเราถึงบอกว่าเราต้องใช้พันหกร้อยเท่า
ครับ
คือพันหกร้อยเนี่ยที่บางคนถามว่าเราผมดูอะไร นะเป็นตัวตัดสินดูอะไรเป็นตัวตัดสินก็คือการเหี่ยวย่นต่างๆในเนื้อพระ ในเนื้อพระที่เราเห็นเนี่ยก็คือลักษณะการเหี่ยวย่นต่างๆนะครับ ได้แบบนี้ นี่คือการเหี่ยวเหี่ยวย่นต่างๆในเนื้อพระที่มีการยุบยับย่นต่างๆการงอกของผลึกแคลไซต์นั้นงอกขึ้นมาเห็นไหมครับเราจะเห็นลักษณะของการงอกของผลึกแคลไซต์กับคล้ายๆกับเกล็ดหิมะ ที่ก่อตัวกัน ทับซ้อนกันเป็นชั้นๆขึ้นมาเป็นเม็ดผลเล็กๆที่ที่เขาบอกว่าผมเข้าใจนะครับว่าไอ้ที่เขาบอกว่าคราบขาวๆนี้คือคราบแป้งก็คือคราบแคลไซต์นั่นแหละ
ครับ เออ
คราบแคลไซต์
แต่เขาอธิบายเขาไม่เขาไม่กล้าบอกชัดเจน เพราะว่าเขาไม่เห็นลักษณะผลึก
เขาไม่เห็นลักษณะรูปลักษณะเขาไม่ก็ไม่ไม่ไม่ผิด
ครับ
ถ้าท่านที่พิจารณาอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับก็ไม่ผิดแต่นี่คือคราบที่เราจะต้องบอกให้ให้ชัดเจนก็คือคราบผลึกแคลเซียมกำมะหยี่หรือว่าแคลไซต์ที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับส่วนเม็ดแดงเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นเม็ดแดงเป็นเม็ดของ
ดินกำแพง
พระกำแพง
ไม่ใช่เสมอไปนะครับ
ที่มันมันไม่ใช่เสมอไปนะครับเพราะว่าพระกำแพงมีรูปลักษณะของเขาที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษ
<laughs> ลักษณะเฉพาะ
ลักษณะเฉพาะของเขาเพราะว่าในเนื้อของพระกำแพงเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือพระกำแพงเราจะเห็นลักษณะของไขแซมดินที่เกิดขึ้นก็คือผลึกแคลไซต์ที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดผลเล็กๆแซมอยู่ในเนื้อดิน
นะ
เหมือนกับเราเราดูเนื้อสัตว์นะครับดูเนื้อสัตว์มีคราบไขมันอยู่ นั่นคือคราบตรงนั้นที่เกิดขึ้นคราบไขมันที่แทรกขึ้นมาบนเนื้อสัตว์ อันนี้เราเราเราไม่เราไม่เปรียบเทียบอ่ะมวลสารที่เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์กับเนื้อสัตว์เพราะว่า เราเปรียบเทียบกับไขแซมดินก็คือไขที่มันงอกขึ้นมาในเนื้อดินนะครับแล้วที่จุดสำคัญในการดูเป็นพระซุ้มกอก็คือเม็ดแร่หินต่างๆที่อยู่ในเนื้อหินศิลา หินลูกรังเหรอครับเพราะว่าพระซุ้มกอก็คือพระหินลูกรังนั่นแหละ
ครับ
หินลูกรังต่างๆที่อยู่ในหินนั่นแหละ ก็จะมีเม็ดแดงๆเนี่ยก็คือที่เขาเรียกว่าไม่ได้ดอกมะขามก็คือหินเม็ดหินลูกรังนั่นแหละ ที่อยู่ในเนื้อพระ นี่คือลักษณะพิเศษของพระกำแพงซุ้มกอเพราะเขายังไม่ขยายได้เห็นเราต้องขยายที่กำลังสูงเราถึงจะฟันธงแล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีอายุแล้วก็เก่าตามยุคตามสมัยของเขา ในเนื้อหาของพระน่ะบางคนยังยังไม่เคยเห็นเนื้อหาของพระด้วยซ้ำไปว่าเนื้อหาพระนั้นเป็นลักษณะไหนเดี๋ยวมาเนื้อหาพระให้ดูก่อนช่วงหน้าอกน่าจะเห็น นะครับเนี่ยคือความหนึบนุ่มของเนื้อพระเนื้อพระชนิดนี้ความหนึบนุ่มในชนิดนี้คือพระเนื้อดินเนื้อดินเกาดิน หรือดินเนื้อสัตตสิริก็คือเนื้อดินห้าเจ็ดสีที่มีการนำเข้ามาจากเมืองจีนเพื่อในลักษณะพวกนี้เป็นความละเอียดที่เกิดจากเนื้อดินที่มีผ่านกรรมวิธีการ การผ่านกรรมวิธีพร้อมที่จะมาปั้นเป็นเนื้อเนื้อเนื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องเบญจรงค์หรือว่าเครื่องกังไสต่างๆนะครับเพราะว่าผ่านกรรมวิธีต่างๆกรองให้ละเอียดแล้วจะเกิดความละเอียดมากขึ้นการงอกของผลึกแคลไซต์งอกจากข้างในเป็นเป็นเป็นเหมือนแท่ง แท่งน้ำแข็งเล็กๆที่แทรกอยู่ด้านใน แต่ถ้าเราใช้ สิบเอ็กซ์ เนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นเขาได้ เราต้องใช้กล้องกำลังสูงเพื่อขยายมิติของเขาในเนื้อหาของการงอกของแคลไซต์ที่งอกเห็นไหมครับเราจะเห็นการงอกของเนื้อหาของเขาที่เป็นงอกเป็นเกล็ดกระดาษเกล็ดกระดี่ต่างๆหรือว่าเกล็ดเกล็ดน้ำแข็งต่างๆที่เกิดขึ้น ส่วนคราบเงาๆพวกนี้เป็นคราบของอะลาโกไนท์ที่มาปกคลุมในเนื้อพระเพื่อ เรียกว่าแคลไซต์อ่อนๆที่มีการปกคลุมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เพื่อเป็นการยืนยันสถานะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีอายุนะไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นในวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ แล้วแคลไซต์ค่อนข้างที่จะขึ้นหนาหนาแน่นปกคลุมกันต่อตัวกันแต่ยังไม่ทับซ้อนขึ้นขึ้นหนาแน่นสักเท่าไหร่เพราะว่า อายุของเขาอยู่ในประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นแม้ถ้าเป็นอีก สองร้อยถึงสามร้อย ปีเขาก็จะหนาแน่นตามสัดส่วนของเขา เมื่อเราวิเคราะห์ความเก่าของเขาได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าใจความมีอายุแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าใจว่าพระสิ่งเนี้ยเป็นพระแท้ได้ทันยุคที่สร้างตามอายุขององค์พระที่มีการบ่งบอกให้เห็นนะครับ ส่วนมวลสารต่างๆนั้นเป็นเพียงแต่องค์ประกอบส่วนส่วนหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ว่าจะต้องมีมวลสารสิ่งนี้ผสมอยู่สิ่งนี้ผสมอยู่แต่จริงๆแล้วมวลสารนั้นท่านมีหลากหลายมากกว่าที่เราเข้าใจนะครับมีทั้งเศษของพระสมเด็จที่ผสมอยู่ในเนื้อพระเนี่ยนี่คือเศษพระสมเด็จที่ผสมอยู่ในเนื้อพระ พระสมเด็จที่เหลือจากการตัดปีกนะครับมันจะแยกแยะของเนื้อหาของคราบอายุมากมากกว่าและน้อยกว่าให้เห็น ดูจาก การงอกของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตหรือการทับซ้อนของผลึกแคลไซต์ที่เกิดขึ้น จะดูตรงคราบลักษณ์นี้ นะครับ ภาพลักษณ์ของเขาของเขาเนี่ยมีการเหี่ยวย่นต่างๆ มวลสารมีการผสมผสานแล้วที่พระชุดนี้ผมน่าจะแม่เหล็กน่าจะดูดติด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามีเหล็กพวกหินเหล็กน้ำพีอยู่ คือพวกผงผงต่างๆที่อยู่ในหินเหล็กน้ำพีก็คือบ่อน้ำพีเอามาผสมใส่อยู่ในนี้ด้วย เพราะว่าเกิดคราบสนิมต่างๆ มิติของออกไซด์สนิมที่เกิดขึ้นนะครับ เขาจะงอกเป็นคล้ายๆกับน้ำสนิมที่เกิดขึ้นในจากในเนื้อของโลหะ งอกขึ้นมา ผสมผสานกับแคลไซต์หรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตที่ที่อยู่ในเนื้อพระอยู่แล้ว มันเป็นปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้น นะครับ ปื้นแคลไซต์ที่ทับซ้อนกันเป็นลำธารเลย อันนี้ก็เรียกว่าค่าของกาลเวลา
ครับ
ที่เกิดขึ้น
อาจารย์บอยองค์อื่นๆก็ลักษณะคล้ายกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูครับ
ครับ
เอาองค์นี้เอาองค์นี้เลยดิ
อ่าองค์นี้เนี่ย
องค์นี้เป็นเนื้อเบญจสิรินะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเบญจสิริ
ครับ
ยิ่งเป็นเนื้อเบญจสิรินี่เป็นเนื้อที่ ต้องบอกว่าถ้าใครปลอมก็ปลอมยากหน่อย เพราะว่าต้องหาหินดินสีต่างๆ ให้มันแตกต่างกันนะครับ ให้แตกต่างกัน และดินสีพวกนี้เป็นดินสีที่มีเอกลักษณ์พิเศษคือสีใครสีมันไม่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 ได้ไปรวมกัน ไม่รวมกันนะครับ ไม่รวมกัน แล้วก็การงอกของแคลไซต์ก็งอกคล้ายๆคลึงกัน ทับซ้อนกันเป็นชั้นๆเหมือนกัน เนี่ยขนาดสีฟ้ากับสีขาวก็แยกแยะออกไปเลย มวลสารมีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ หลากหลายพอสมควร เนี่ยในลักษณะของพระหินกับพระหินกับพระกำแพงซุ้มกอนะครับ จะมีไขแซมดินอยู่ เรามองเข้าไปลึกๆเราถึงจะเข้าใจเราถึงจะเห็นเขา ครับลักษณ์มีการเหี่ยวย่นตามกาลเวลา เนี่ยก็ทันยุคครับ
ตาเปล่าหรือสิบเล็กเนี่ยมองไม่เห็น
หมดสิทธิ์ครับ หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ที่เราจะมองและเรื่องไอ้ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปเหรียญมังกรเนี่ย มันก็ไม่ผิดเพราะว่าเอ่อรูปลักษณ์ของการประดิษฐ์ประดิษฐ์ต่างๆเนี่ย มันเกิดจากจินตนาการของช่าง หรือว่าอาจจะเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาให้ทำก็คือช่างในยุคนั้นเป็นยุคของทาสมันไม่สามารถที่จะกำหนดเองได้ว่าจะต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ อาจจะมี เจ้านายให้ทำแบบนี้ ก็ต้องทำไปตามสัดส่วนที่เขาให้ได้รับมอบหมายมานะครับ เก่าแท้นะครับ เพราะว่าลักษณะของแคลไซต์ปกคลุมให้เห็น แล้วก็มีพวกมวลสารที่ มีเหลือจากการตัดปีกของพระสมเด็จผสมอยู่ เดี๋ยวไล่ไปอีก อันนี้เป็นเนื้อพระ เบญจสิริเหมือนกันแต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ อันนี้มี พิมพ์นาคปก พิมพ์นาคปก อันนี้ก็เป็นเนื้อเบญจสิรินะครับเนื้อเบญจสิริเป็นเนื้อที่มีการแพร่หลายในพระกลุ่มของพระกลุ่มสายวังหน้า นะเป็นกลุ่มของสายวังหน้าเพราะกลุ่มวังหน้าเนี่ยเป็นกลุ่มที่สามารถนำวัตถุดิบชนิดนี้เข้ามาใช้ได้เพราะว่าวังหน้าเป็นเกี่ยวกับการกรมท่าต่างๆ ที่จะมีการค้าขายระหว่างต่างประเทศ แล้วก็สามารถที่จะเอาดินหรือ มวลสารพวกนี้มาผสมใส่เพื่อสร้างพระให้แตกต่างจาก จากกลุ่มช่างขุดฉูบรุ่นอื่นนะครับการเหี่ยวย่นก็จะคล้ายคลึงกัน และสีขนาดสีที่มีอยู่ใกล้เคียงกันยังไม่ยังไม่ปนยังไม่เลอะไปหากันเลยแล้วมีผลึกแคลไซต์ขึ้นมาให้เราเห็นเหมือนกัน อย่างองค์นี้ก็แท้เนี่ยก็ทันยุคครับเนี่ย เก่าทันยุคเหมือนกันคราบแป้งต่างๆหรือว่าไม่ใช่คราบแป้งผมติดคราบแป้งไปแล้ว นี่คราบของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าแคลไซต์ครับเราไม่น่าไปยุ่งกับเขาเลย ที่ปกคลุมนะครับเนี่ย หนาแน่นเลย เนี่ยความเก่าก็บ่งบอกถึงความมีอายุนะครับ
สนสนใจโทรสอบถามเจ้าของพระกันเอาเองเด้อ
เนื้อสีเขียว
นี่เนื้อสีเขียวนะครับ
เนื้อสัตตสิริครับเนื้อสีเขียว คือสีประจำ วันต่างๆ อ่าเห็นไหมครับแคลไซต์ก็ขึ้นลักษณะเดียวเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่สีนี้จะออกคล้ายๆกับสีหยกนะครับเวลาเวลาเขา โดนเคลือบด้วยอะลาโกไนท์ครับคล้ายๆกับหยก คล้ายๆกับหยก เพราะว่าหินพวกนี้เป็นหินเป็นดินหินเนี่ยเป็นดินหินต่างๆปูนหินต่างๆก็คือทำมาจากหินต่างๆนะครับแล้วก็บดให้ละเอียดผ่านกรรมวิธีบางอย่างเพื่อให้มันละเอียดขึ้นมันก็คือหินนั่นแหละ
พิมพ์นี้ เซียนเซียนจะเรียกพิมพ์ลุงพุทธ
อ่าครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธ นะครับเนี่ยแคลไซต์ขึ้นหนาแน่นเลย ทับซ้อนกันเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆขึ้นมาเหมือน เหมือนกับอ่า
เส้นดำๆนั่นคืออะไร
เกล็ดหิมะ เส้นดำๆนี่คือเศษวัสดุ แตกต่างกันเลยครับเส้นดำๆนี่คือวัสดุที่มันมาปนเปื้อนอยู่ในเนื้อพระในองค์พระ มวลสารก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ มีหินเหล็กไหลด้วย มีเหล็กไหลขึ้นมา
นี่นี่ส่งให้พี่นะใช่ไหม
ความเก่าก็อยู่ตรงนี้ครับเพราะพอเราลากไปเห็นความเก่าของเนื้อพระแล้วเนี่ย มันก็จะสรุปได้ว่าพระนั้นมีอายุพอมีอายุปุ๊บมาความความแท้ก็อยู่ในเนื้อพระเลย คือเราเราตอบด้วยความมั่นใจว่าเนื้อพระนั้นแท้ไอ้เนื้อพระเก่ามันแท้แน่นอนเพราะว่า ทำของเก่าให้มันให้มันเก๊เนี่ยคงไม่มีใครทำคงไม่มีใครทำมันเสียเวลาที่จะทำ
นี่นะครับ
บางคนเรียกว่าสีช็อกโกแลต
สีช็อกโกแลตหรือสีดำสีดำ
แต่จริงๆแล้วคือเป็นเนื้อสีดำนะครับเนื้อสีดำเนื้อสีดินที่เป็นเนื้อสีสัตตสิริสีดำ
อ่าอ่าช่างช่างเอสดูดูสีนะสีสีน้ำตาลตัวปัวไปปกติปกติอันนี้มีไหม ทางเนี้ยทางเนี้ย
สีน้ำตาล
ครับ
สีน้ำตาลไม่มี
ครับ อันนี้เป็นสีอะไร
สีขาวครับสีขาว
อันนี้ด้านหลังจะเป็นช้าง
อ่าช้างเหรียญช้างนะครับเหรียญกระเหรียญกระสาบที่เป็นช้าง
ครับเป็นช้าง
อันนี้เหรียญกระสาบในเมืองไทยเมื่อกี้นี้เหรียญกระสาบจีน
ในเมืองไทย กระสาบจีนครับ
ครับ
เนี่ยเป็นสีดำอันนี้เป็นสีดำ
ช้างในประแสงจักร
ครับ ช้างในพระแสงจาก ในกลุ่มจักร
ครับ
ความเก่าก็บอกบอกบอกความมีอายุครับเนี่ยเนี่ยคือความทันยุคของเขาก็จะอยู่ในในการตรวจสอบผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าแคลไซต์นะครับ แล้วเนื้อหาเนี่ยเนื้อหาเราก็จะสามารถเข้าใจว่าเนื้อหาเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่เป็นเนื้อดินสี ชัดเจนมากความชัดเจนก็คือเนี่ยเป็นดินสีซึ่งเป็นดินสีดำ สีดำแล้วก็มีผสมของอ่าเขาเรียกว่าเศษปีกต่างๆของพระสมเด็จที่ผสมใสอยู่
ถ้าปลอมอยู่แบบนี้ปลอมไม่ได้ เนี่ย
เอออย่าเพิ่งบอกว่าปลอมเอาดินลักษณะนี้มาใช้ก่อน เอาดินลักษณะนี้มาใช้ก่อน
หาวัตถุดิบให้ก่อน
เอาวัตถุดิบมาให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาคิดถึงกระบวนการทำให้เกิดอายุ แล้วลักษณะของดินของเขามันมีมีเอกลักษณ์พิเศษในแต่ละในในแต่ละอย่างเขานะเขาไม่ได้เหมือนดินทั่วๆไปเขาไม่ได้เหมือนดินทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่ นะครับเนี่ยแล้วก็เราฝังอะไรไปปีกของพระสมเด็จต่างๆที่เหลือจากการตัดปีกก็ฝังลงไปอยู่ในเนื้อพระซึ่งเป็นส่วนผสม มันเป็นส่วนผสมหลัก เก่าครับเนี่ยเก่าแท้ทันยุคอยู่แล้ว อันนี้เป็นเหรียญเหรียญ ที่เป็นเหรียญรูปมังกรปราสาทของจีน
มันจะหน้ามังกรเหมือนเฮงเจียนี่
ครับ
ก็คือต้องบอกว่าช่างเขาอาจจะทำได้เท่านั้นนะครับ
แต่จริงๆเป็นมังกร
จริงๆ เป็นมังกรครับเป็นมังกร
มองให้เป็นมังกรนะครับ
ไม่เป็นไรครับตรงนั้นแล้วแต่คนจะจินตนาการนะแล้วแต่คนจะจินตนาการ
นี่นะครับ
เราห้ามเขาไม่ได้
คือ เล่นพระให้ดูแคลไซต์ก่อนนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ไม่ว่าไม่
คือเราพอเราเข้าใจแคลไซต์เนี่ยเราก็จะเข้าใจความเก่าของเขาครับ
ครับ
เราถ้าเรายังไม่เข้าใจแคลไซต์เนี่ยเราก็จะไม่สามารถเข้าใจความเก่าของเขานะครับ
แต่ทางราชบุรีนี่ถ้ามังกรนี่ถ้าห้าเล็บนี่จะ
มังกรห้าเล็บ
ห้าเล็บนี่จะเป็นฮ่องเต้
ใช่ครับเขาจะเป็นกษัตริย์
ครับ
กษัตริย์
เฉพาะกษัตริย์
เฉพาะกษัตริย์ก็เหรียญนี้ก็
ถ้าถ้าในองค์มังกรเนี่ยเขาจะเป็นสี่เล็บ
ก็คือชาวบ้านทั่วอ่าทั่วไป
ครับ ถ้าห้าเล็บเนี่ยเขาเขาจะหาซื้อราคาแพงมาก
ห้าเล็บเนี่ยก็จะเป็นเหรียญอ่าเขาเรียกว่ามังกรกษัตริย์มังกรของอยู่วรรณกษัตริย์ส่วนถ้าเป็นสี่เล็บสี่เล็บก็จะเป็นพวกขุนนาง
นี่สี่เล็บหรือห้าเล็บ
ห้าเล็บ
ห้าเล็บครับห้าเล็บห้าเท้าห้านิ้ว
ห้านิ้ว
ห้านิ้ว
ก็เรียกห้านิ้วใช่ห้าเล็บเนี่ยแหละเขาเรียกห้าเล็บ
ห้านิ้ว
ห้านิ้ว
นะครับความเก่าเนี่ยถ้าเราเข้าใจแคลไซต์เนี่ยเราจะเข้าใจความเก่า
ครับ
พอเราเข้าใจความเก่าแล้วคำว่าคำว่าเก๊แท้เนี่ยเราแทบจะลบออกไปจากหัวสมองเราได้เลยนะครับก็เหมือนกับคนที่เขาศึกษาของเก่าครับเขาจะเอาของเก่าความเก่าเป็นหลักวัตถุโบราณเนี่ยเขาก็จะหาความเก่าเป็นหลักเขาไม่ได้บอกว่าหาของแท้แท้หรือเก๊เพราะไม่ได้มีพิมพ์ทรงให้บรรยึดติดว่าพิมพ์ทรงเนี่ยจะต้องเป็นพิมพ์ทรงเก่าหรือพิมพ์ทรงใหม่
ครับ
นะครับดูเนื้อสีฟ้าเอาสีฟ้าก่อนสีฟ้าสีฟ้าชอบสีนี้จังเลย
จัดจ้าน
คือสีเขาสวยครับขอเป็นเป็นสีหินที่สวยครับสีหินที่สวยเพราะยิ่งกับโดนผลึกแคลไซต์นี่ปกคลุมด้วยนะมันจะเหมือนกับอย่างเหมือนอะไรอ่ะ
สีสีสด สีสด ท้องฟ้าท้องฟ้า
อ่า blue sapphire อ่ะเหมือน blue sapphire อ่ะ
เทอร์คอย ลักษณะเดียวกัน
เนี่ยครับคล้ายๆกับ turquoise turquoise ก็จะสีจืดกว่านี้นี่เป็น blue sapphire ที่เป็นมันแพงกว่า
ครับ
<laughs> มันแพงกว่า blue diamond อ่ะ blue diamond
เหมือนท้องฟ้าเลยกัน
ใช่เหมือนท้องฟ้าเหมือนน้ำทะเลครับเหมือนน้ำทะเลแล้วดู
ท้องฟ้า
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้อย่างนี้
แล้วจะเย็นตา
อย่างนี้ดูแล้วมีเสน่ห์
ดูแล้วมีเสน่ห์ครับ
จินตนาการได้นะครับ นี่ มีท้องฟ้า มีเมฆ มีหมอก อันนี้
หรือจะมองเป็นทะเลก็ได้เพราะจะ
ครับผม
ก็คือไอ้ดินของเขาเนี่ยเขาเปรียบเสมือนธาตุทั้งห้านะครับ
ครับ
ธาตุทั้งห้าธาตุทั้งห้าที่สามารถปรับธาตุต่างๆในร่างกายของเรา
มา มาที่นี่ถ้าไม่ต้องเกรงใจเจ้าของร้านนะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านชอบดูพระ เมื่อคืนยังมีคุยว่าคุยกันดูกันตีสี่ ดูพระด้วยกล้องนี้ไม่ต้องหยีตา
ไม่ต้องหยีครับเรานั่งกันไป
ช่างช่างเอสคิดว่าตัวเองเป็นพระไหม
ไม่
ตั้งแต่ตั้งไม่ใช่หมายถึงว่าส่องพระเป็นไหมพอดูได้ไหมหลังจากมีกล้องกำลังขยายขนาดสูงแล้วพอพอที่จะตอบปัญหาให้กับ เอฟ ซี ได้ไหมว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่มีแคลไซต์นะอันนี้มันมีนะอะไรเงี้ย
โอ้ได้ตอนนี้ได้ได้ตอนนี้บอกได้
ตอนนี้บอกได้
ครับแต่ก่อนไม่ไม่รู้จักคุกแคนส้มแคนไซแล้วก็จดตอนนี้รู้บอกได้แล้ว
นี่นะครับ ก็ดูคลิปให้มันทุกๆช่องหน่อยนะครับ ความเอาความรู้คนนั้นมาใส่คนนี้
ครับ
ถ้าเราไม่ชอบก็ถอยออกมา
ใช่
ครับ
นี่นะครับ ขอบคุณอาจารย์บอยครับ ทุกวันนี้รับตรวจสอบพระยังไงครับ
ก็องค์องค์ละร้อยครับผมทุกพิมพ์ทุกเนื้อทุกพิมพ์ทุกเนื้อ
ครับ ทุกพิมพ์ทุกเนื้อสามารถตรวจสอบและบอกได้
ทุกพิมพ์ทุกเนื้อ ตรวจสอบแล้ว ออกได้ครับบอกได้ว่าเป็นพระยังไง
ทีนี้ตรวจตรวจผ่านแล้วไม่ได้รับซื้อนะครับไม่ใช่นโยบาย
ไม่ได้รับซื้อ คือถ้ารับซื้อทุกคนเราก็ไม่ไหวนะครับ
ต้องเอาเงินมีต้องเอาเงินธนาคารแห่งประเทศไทย
เอา
ใช่ครับ
เอาเอาที่ชอบ
เอาที่ชอบดีกว่าครับก็คือศึกษาที่ชอบ
ช่างเอสก็ชอบก็ชอบดูที่ที่ชอบนี่ถึงมาดูถึงมาตรวจ
คือถ้าชอบถึงเช่า
ถ้าชอบถึงเช่า นี่นะ
คือเอาไปเอาว่าเช่าของผมก่อนไหม
<laughs> นี่นะครับ ขอบคุณอาจารย์บอยขอบคุณช่างเอส
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ